สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ครัวคุณแมวขอนำเสนอแกงส้มมะรุมนะคะ วันนี้เราใช้ปลากระพงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมและวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ ติดตามชมค่ะ ท่านผู้ชมคะวิธีทำก็คือเราต้มน้ำเอ่อซุปนี่นะคะ คือน้ำต้มปลานะคะ ดิฉันต้มปลาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะใส่เอ่อเก็บน้ำซุปไว้มาปั่นเครื่องแกงนะคะ ดิฉันปั่นเครื่องแกงไปบ้างแล้วนะคะ นิดหน่อยคือเราผสมเครื่องแกงทั้งหมดนะคะเอ่อลงในโถปั่นนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องปั่นค่ะ แล้วเราก็ผสมน้ำซุปจากน้ำต้มปลานะคะ ไปสักถ้วยหนึ่งนะคะ ปั่นพอให้ละเอียดนะคะ พอละเอียดแล้วเราก็มาใส่เนื้อปลานะคะ ดิฉันจะมีปลาอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งคือปลาทูเอ่อ ปลาทูนึ่งนะคะ ปลาทูนึ่งนี่ดิฉันเอ่อทำไว้สำหรับ แกะเนื้อเรียบร้อยไว้แล้วสำหรับเอ่อปั่นกับพริกแกงนะคะ เพื่อจะให้พริกแกงเข้มข้นนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ให้พริกแกงส้มเข้มข้นนะคะ แล้วปลาอีกส่วนหนึ่งดิฉันก็จะเอาไว้ใส่เวลาเราแกงส้มนะคะ ค่ะ แล้วเราปั่นต่อนะคะ จนละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เมื่อเอ่อพริกแกงละเอียดนะคะ นี่นะคะพริกแกงที่ปั่นได้ก็ละเอียดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อซุปที่เราตั้งน้ำไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ มีควันขึ้นมาแล้วนะคะ ฉันก็จะเทใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดอีกสักพัก เดี๋ยวเราก็มาเอ่อ ปรุงรสกันนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ดิฉันจะเบาไฟลงหน่อยนะคะ แล้วเรามาปรุงรสกันด้วยนะคะ ด้วยน้ำส้มมะขามนะคะ แกงส้มเอ่อมะรุมก็จะออกเปรี้ยวหวานหน่อยนะคะ เราก็จะเติมน้ำมะขามไปนะคะ ใส่เกลือไปสักช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาล วันนี้ดิฉันใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปสักช้อนนึงก่อนนะคะ เพื่อชิมรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เรามีทั้งเกลือทั้งกะปิแล้วฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำปลาเยอะนะคะ ท่านผู้ชมสามารถลองชิมดูได้ก่อนนะคะรสแกงส้มมะรุมนะคะ จะออกเปรี้ยวหวานจะออกหวานหน่อยๆนะคะ เปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวพอเดือดอีกสักพักพอเอ่อเครื่องปรุงละลายแล้วเรามาชิมรสกันแล้วก็ค่อยมาใส่ผักนะคะฉันปรุงรสก่อนเพื่อว่าพอรสได้ที่แล้วใส่ผักลงไปผักจะได้เออมะรุมเนี่ยจะได้ดูดซึมรสชาติของเอ่อน้ำแกงส้มไปจะได้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้น้ำแกงส้มเราก็ได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักลงไปนะคะ คือมะรุมนะคะ มะรุมนะคะดิฉันก็จะมีเม็ดมะรุมด้วยนะคะ ที่แกะเอาไว้เม็ดอ่อนนะคะ ก็จะใส่ผักลงไปให้หมดเลยนะคะ ก็เม็ดมะรุมนะคะ ที่แกะเอาไว้นะคะ แล้วดิฉันก็จะ ต้มเอ่อแกงส้มมะรุมไปจนมะรุมสุกแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่เนื้อปลานะคะเพราะว่าเนื้อปลาของดิฉันได้เอ่อต้มเอาไว้แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือต้มเอ่อน้ำซุปเพื่อที่จะไปทำเอ่อน้ำซุปเนี่ยที่จะเอาไปใส่พริกแกงนะคะเราก็แยกออกมานะคะก็จะไม่ต้มรวมกันเลยนะคะตอนนี้ดิฉันรอให้มะรุมสุกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้มะรุมก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาใส่เนื้อปลากันเลยนะคะเนื้อปลาที่ต้มเอาไว้ตอนแรกนะคะ นี่นะคะฉันก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวพอเนื้อปลาดูดซึมน้ำเออแกงส้มสักนิดนึงให้มีรสชาติในเนื้อปลานะคะเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะแกงมะรุมนะคะ นี่นะคะ ท่านจะสังเกตมะรุมว่าสุกยังไงให้สังเกตนะคะ ก่อนต้มเอ่อมะรุมของเรามะรุมก็จะออกผิวขาวเนาะนะคะ ผิวขาวนวลนะคะ แต่พอต้มสุกแล้วมะรุมก็จะออกเนื้อใสๆนะคะ ผิวเขาก็จะใสๆก็เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ดิฉันใช้ปลากระพงนะคะ เพราะว่าเราอยู่อังกฤษเราหาปลาช่อนยากค่ะ เราก็ต้องใช้ปลากระพงนี่ค่ะ ง่ายดีค่ะ แล้วก็หาง่ายด้วยนะคะ ในตลาดมีมีมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะ ดิฉันขอตักเสิร์ฟแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะมะรุมของเรากับแกงส้มมะรุมนะคะ นิดนิดหน่อย ค่ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่นะคะ แกงส้มมะรุมนะคะ ท่านจะใช้ปลาช่อนก็ได้นะคะ แต่ดิฉันเออวันนี้มีปลากระพงเลยใช้ปลากระพงทำนะคะ แกงส้มมะรุมค่ะ คือสูตรนี้เป็นสูตรของคุณแม่ ซึ่งซึ่งคุณแม่ดิฉันชอบทานมากตอนสมัยเล็กๆอะค่ะ ดิทำให้ฉันทานตอนสมัยดิฉันเล็กๆนะคะ อร่อยมากค่ะ ฉันก็เลยเอาสูตรมา <coughs> เอ่อแชร์เพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ